พี่ปายซื้อช่วยน้องเหรอ
เข้าลงไปห้อง
เท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็35ครับละ35
นี่ใจดีมากเลย
เฮ้ยคุณดูลมลมลม
ไหน โอ้อันนี้ทำเองไหมคะ
รับมาค่ะแล้วก็มาประกอบ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ มาประกอบ
มาเดี๋ยวพี่นุกซื้อช่วยด้วย
อ๋อรับมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นใช่ไหม
อันนี้ก็อยู่แยกนี้ก็อยู่แยกนี้ก็อยู่แยก
อ๋อแล้วก็มาประกอบเองทำเองไหม
รับมาแล้วก็
อันนี้ขายเท่าไหร่นะคะ
3 อัน
3 อัน 100ถ้าพี่นุกเอา20 บาทพี่นุกจะได้กี่อันคะ
20 บาทไม่มี
เดี๋ยว
โอเคอ่ะพี่นุกเอา3 อันเหมือนกันนะให้พี่ปายเลือกให้เลยให้พี่ปายเลือกให้พี่นุกหน่อย
เท่าไหร่คะ
อาหารใหญ่อันละ50
เอางี้งั้นพี่นุกเอากังหันใหญ่2 อันอ่ะพี่ปายเลือกให้หน่อย
อันละ50เหรอพี่อยากได้อันอยู่ข้างบนอ่ะ อยู่บนนู้นอ่ะ
เอาเขาไม่ให้เอาค่ะ
น่ารักเลยอ่ะเจ๊อุ่น
ทำไมน่ารักจังเลย